สวัสดีค่ะทุกคนโยนะคะจากเพจ journey และออนเที่ยวดีนักค่ะ วันนี้นะคะโยก็จะมาแนะนำกระเป๋าเดินทางนะคะจาก MYESCAPE Bag ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่เลยชื่อว่ารุ่น Bermuda ค่ะ รุ่น Bermuda นะคะจะมีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันก็คือ Champagne Rose Gold Dark Grey Silver และสีนี้ค่ะ สี Titanium นะคะ รุ่นนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ เดี๋ยวโยจะพาไปทุกคนไปดูว่ามันมีความพิเศษอะไรบ้าง ความพิเศษอันดับแรกของกระเป๋าใบนี้เลยนะคะ ก็คือตัวล็อกนะคะคันชักตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบ multiple lock นะคะ สามารถล็อกเองได้ตามสะดวกนะคะ แล้วก็ signature ของกระเป๋านี้ยังคงอยู่ที่มี power bank นะคะ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์จากกระเป๋านี้ได้เลย ตัวนี้นะคะเป็น power bank สองหมื่น มิลลิแอมป์ถ้าใครเอาเอ่อโหลดใต้เครื่องก็สามารถเอา power bank ตัวเนี้ยออกมาก่อนได้แบบนี้ความพิเศษต่อมาของกระเป๋าตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นสีเดียวกันทั้งหมดของกระเป๋าเลยก็คือจะให้ความ luxury และคลาสสิกนะคะ ตัวเนื้อกระเป๋าเป็นแบบ พี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีความทนทานไม่แตกง่ายค่ะ ตัวล้อของกระเป๋าสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือลื่นมากนะคะ ล็อกของกระเป๋านี้นะคะ จะเป็นแบบ ที เอส เอ ล็อกนะคะ แบบตั้งรหัส เดี๋ยวโยจะเปิดให้ดูว่าข้างในเป็นแบบไหนกันบ้าง จะเป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ แบบไม่ต้องรูดซิปเลย จะคล้ายๆกับกระเป๋าเดินทางวินเทจนะคะ สมัยก่อน ด้านในนะคะจะบุซับแบบนี้นะคะ มีตัวซิปช่องเยอะมาก สามารถจัดเก็บของได้เป็นระเบียบนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจซื้อกระเป๋าจาก MYESCAPE Bag นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ Facebook ไอ จี MYESCAPE Bag และเอ่อหรือจะแอดไปที่ ไลน์ แอท MYESCAPE Bag ก็ได้ค่ะ วันนี้โยขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย